สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ผมก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกท่านเห็นภาพนิดนึงครับ สำหรับในเรื่องของผู้สูงอายุที่ต้องบอกว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะนะครับ ที่ได้รับนะครับเงินเพิ่มนะนะครับสำหรับในเรื่องของการแจ้งนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับ มันเป็นในเรื่องของการจ่ายหรือการโอนเงินเพิ่มให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับนะกลุ่มนี้เนี่ยนะก็แยกออกจากกันนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่ามีทั้งบัตรคนจน แล้วท่านก็ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วย อันนี้นะครับผมก็จะได้เบิ้ลไปเลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยมันมีในเรื่องของปฏิทินใช่ไหมครับที่มีการอนุมัติ ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับในเรื่องของคนที่ถือบัตรคนจนเนี่ยเขาจะมีการโอนเงินพิเศษนะครับซึ่งเป็นการโอนเงินนะฮะผู้สูงอายุเขามีการโอนเงินเพิ่มเติมนะครับถ้าเราดูจากวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนใช่ไหมครับซึ่งมีตารางมาละนะครับอันเนี้ยมีการโอนเงินให้เนี่ยนะครับห้าเดือนรวดเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มที่ได้รับสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็กลุ่มที่ได้รับห้าร้อยบาทนะอ่ะอันนี้ก็ลองไปทำการตรวจสอบและทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับเดือนละห้าสิบ บาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทสองกลุ่มแบบนี้เหมือนกันก็คือวันที่สิบห้าพฤษภาคมวันที่สิบห้ามิถุนายนวันที่สิบห้ากรกฎาคมวันที่สิบห้าสิงหาแล้วก็วันที่สิบห้ากันยายนนะอ่ะอันนี้ก็ตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมจนถึงสิบห้ากันยายนเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองกลุ่มเหมือนกันกลุ่มละห้าสิบและหนึ่งร้อยบาทนะนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในกลุ่มแรกที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งมีการสรุปนะครับชัดเจนเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินสดก็ดีหรือจะมีการโอนผ่านบัญชีธนาคารโดยอัตโนมัติก็แล้วแต่นะเพราะนั้นเนี่ยนะครับในกลุ่มนี้เขาได้รับเดิมทีอยู่แล้วซึ่งเขาแบ่งเป็นช่วงอายุนะครับช่วงอายุของเขาเนี่ยนะครับถ้าเราจำได้จากเดิมใช่ไหมครับก็คือว่าถ้าอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับก็จะได้รับหกร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็จะได้รับเจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็จะได้รับแปดร้อยบาทแล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะได้รับนะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาททีนี้ในเรื่องของการสรุปครม.ที่ผ่านมาเขามีการปรับเพิ่มเติมให้นะครับซึ่งก็จะมีการบวกเพิ่มเติมตามช่วงอายุเหมือนกันนะถ้าช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นก็จะได้รับนะครับในส่วนของยอดใหม่เป็นเจ็ดร้อยบาทอย่างนี้นะครับช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับก็จะบวกเพิ่มนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นนะครับแปดร้อยบาทอย่างนี้นะครับช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี บวกเพิ่มสองร้อยบาทอันนี้ก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับแล้วก็อายุเก้าสิบปีขึ้นไปอันนี้บวกเพิ่มสูงสุดเลยสองร้อยห้าสิบบาทจากเดิมก็จะได้รับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอย่างนี้เป็นต้นนะก็ถือว่าอัปเดตแล้วก็ให้กับทุกท่านได้เห็นภาพในสองส่วนนะตามที่นะครับหลายท่านมีคำถามมาเพราะว่าเห็นมีนะครับในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุกับเงินพิเศษนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็อาจจะงงๆนิดนึงว่าจะได้รับแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีบัตรคนจนแล้วก็มีการที่ลงทะเบียนแล้วก็ได้รับเบี้ยยังชีพตามช่วงอายุอยู่แล้วนะตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปอันนี้ก็ได้รับเบิ้ลเลยนะครับก็จะสรุปภาพประมาณแบบนี้ให้กับทุกท่านได้เห็นภาพและทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะนะครับในเดือนนะครับพฤษภาคมแล้วกันเนาะที่จะถึงนี้ก็จะมีเงินเพิ่มรายการนี้เข้าไปเขาเรียกว่าเงินผู้สูงอายุนะครับห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าในส่วนของเดิมทีนะครับในเรื่องของเงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยถ้าท่านจำได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเนี่ยก็จะจบลงตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วเพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมจะไม่มีตัวนี้เข้ามานะครับอ่ะอัปเดตกันประมาณนี้นี่คือกลุ่มผู้ที่นะครับใช้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอีกหนึ่งกลุ่มตามที่แบ่งปันไปใช่ไหมครับก็คือบวกเพิ่มนะครับในช่วงอายุนะครับนะสูงสุดนะครับก็คือสองร้อยห้าสิบบาทก็แบ่งเป็นตามช่วงอายุตามที่แบ่งปันไปสี่ช่วงนั้นตามนี้นะครับผมก็โอนเข้านะครับในเรื่องของบัญชีหรือนะครับในเรื่องของที่หลายท่านอาจจะเคยใช้เงินสดก็แล้วแต่นะครับผมก็สามารถที่จะทำการตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับเป็นช่องทางเดิมที่ท่านได้รับอยู่แล้วแต่ว่าบวกเพิ่มเติมให้เท่านั้นเองนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลนะที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มเบี้ยยังชีพนะครับผมนะตามช่วงอายุเงินก็จะโอนเข้าให้วันที่สิบพฤษภาคมนะครับผมก็เตรียมรับเหมือนเดิมนะครับเตรียมรับเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของอัตราเงินใหม่ที่เข้าไปให้แค่นั้นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เทียบให้เห็นภาพนะของกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการของรัฐหรือบัตรคนจนของกลุ่มผู้ที่ได้รับเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีที่เคยได้อยู่แล้วตามช่วงอายุเป็นสองภาพประมาณแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับมาสรุปให้กับสมาชิกทุกท่านได้ทำความเข้าใจแล้วก็เห็นภาพชัดๆกันประมาณนี้ก็แสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุทุกๆท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของการได้รับค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับหลายท่านนะครับภาพประมาณแบบนี้ครับและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็จะมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่าน ได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนสำหรับในเรื่องของโครงการของรัฐหรือสิทธิประโยชน์ที่ท่านควรได้นะครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ